ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำธรรมะไว้อยู่ในใจ
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful วันนี้ก็มาทำเป็นหมี่กะทินะครับผม ผมมาทำเป็นโรงทานเนาะซึ่งเป็นโรงเจซึ่ง ผู้คนเยอะทีนี้ขั้นตอนมันอาจจะแบบกลับไปกลับมาหน่อยแต่ผมจะพากให้ฟัง แล้วถูกสูตรผมจะลงให้ใต้ลิงก์ด้านล่างอีกรอบหนึ่งเพื่อการผิดพลาดเนาะเอาไก่รังนกหรือว่าหมูรังนกเจลงไปปั่นให้หยาบๆเนาะแล้วก็ผมใช้เต้าหู้ก้อนนะครับผม แล้วก็วัตถุดิบมีเต้าเจี้ยวกะทินะครับผม เดี๋ยวผมบอกไปเลยแล้วกันเดี๋ยวแนะนำให้พี่ๆน้องๆท่านเข้าไปอ่านสูตรก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าในคลิปผมจะไม่ได้บอกไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะงงกับภาพแล้วกันเนาะ ขั้นตอนแรกเราตั้งกระทะลงไป เอาเต้าเจี้ยว เทน้ำมันไปนิดนึง เอาเต้าเจี้ยวไปผัดให้หอมไปเจียวให้หอมเจียวเหมือนใกล้จะไหม้อ่ะเสร็จแล้วแล้วค่อยเทกะทิลงไปนิดนึงเทกะทิลงไปนิดนึง แล้วก็เคี่ยวกะทิให้แตกมันนิดนึงเสร็จแล้วก็นำพริกแกงลงไปผัดให้หอมเมื่อผัดให้หอมเสร็จแล้วเทกะทิลงไปให้หมดเลยมีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด แล้วก็ใส่ เขาเรียกว่าไก่รังนกปั่นลงไปใส่เต้าหู้ที่เราขยำขยำหยาบๆลงไปเลยนะครับผมจะใช้เป็นทดแทนเป็นเห็ดปั่นก็ได้เห็ดนางฟ้าปั่นก็ได้นะครับผมก็จะอร่อยเห็ดยังไงก็อร่อยสุดแล้วนะครับผมมันปรุงง่ายลองแล้วก็เต้าหู้ก้อนก็ปรุงง่าย เพราะบางที่เขาอาจจะใช้เป็นโปรตีนเกษตรนะโปรตีนเกษตรตัวหนอนอะนะที่ทำลาบอะเอามาใช้แต่โปรตีนเกษตรมันจะเขาเรียกว่าปรุงยากนิดนึงแล้วก็จะมีน้ำมะขามเปียกนะสูตร ฮะมีน้ำมะขามเปียกถั่วลิสงคั่วนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญใช้น้ำตาลปี๊บเท่านั้นนะผมในคลิปอาจจะมีน้ำตาลทรายเนื่องจากว่ามันฉุกละหุกเนาะ แต่ก็เอาซื้อน้ำคือน้ำตาลปี๊บยังมาไม่ทันยังบินมาไม่ทัน พอเราใส่ทุกอย่างลงไปให้หมดใส่กะทิลงไปให้หมดทุกอย่างลงไปให้หมดแล้วนะครับผม ใส่ถั่วลิสงลงไปเลยทุบตะไคร้ลงไป นะผมตะไคร้ทุบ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 ใส่ลงไปเลยนะครับผม แล้วก็แครอท แล้วก็มาขูดมันขูดเส้นมะละกอใส่ลงไปหน่อยให้มันมีเพิ่มสีสันเนาะแล้วเราก็ชิม หมี่กะทิจะออกรสชาติ หมี่กะทิเนี่ยต้องมันนะขาดกะทิไม่ได้หนึ่งคือกะทิต้องมัน สองคือต้องออกรสชาติหวานสามคือออกรสชาติเปรี้ยวสี่เค็มหน่อยๆ นี่นะครับผมประมาณนั้นเต้าเจี้ยวหลักสำคัญคือให้อร่อยคือต้องไปเจียวให้หอมก่อนนะครับผมประมาณนั้นนะอันนี้คือบอกไว้นะประมาณนี้ก็คือสูตรเนี่ยคือบอกหมดเปลือกแล้วแต่ในช่วงที่ว่าสถานการณ์ที่มันทำโรงทานหรือว่าโรงเจอะไรนะมันเป็นสถานการณ์ที่แบบเร่งรีบมากๆนะผมคนเป็นร้อยๆคนที่ต้องรอรับประทานนะครับผมประมาณนั้นก็ ผมก็ได้คลิปมาประมาณนี้เนาะแล้วเราก็ปรุงไปเลยปรุงแบบนี้ใส่รสดีเจหรือว่าผงชูรสเจลงไปนะครับผมใส่เกลือลงไปนะครับผมนะเกลือแค่นั้นเองครับผมปรุงแค่นี้ เกลือรสดีเจ น้ำตาลทราย พูดผิดน้ำตาลปี๊บ นะครับผมประมาณนี้ก็สีสันน่าทานไหมผมทานกับผักถั่วงอกผักติ้วหรือผักแต้วอันเดียวกันนั่นแหละแล้วก็เป็นใบบัวบก ใบบัวบกเสร็จแล้วก็เป็นหัวปีนะผมอีกใบหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้มันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆหวานหวานเปรี้ยวๆมันๆนะครับผมแล้วประมาณนี้เนาะก็จะออก หมี่กะทิก็ออกรสมันหวานเปรี้ยวเค็มหน่อยๆครับเพราะทานกับผักผมก็บอกสูตรไปหมดแล้วสูตรนี้เป็นสูตรที่ทำขายด้วยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องทุกท่านแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะผมมีคลิปอะไรผมก็จะมาบอกบางสูตรเราก็ซื้อมาแต่เราจุดประสงค์คือเราอยากแบ่งปันเรื่องของการทานเจทานมังสวิรัติ ใช้เส้นหมี่นะผมเส้นหมี่ไวๆผมรสชาติมันจะเข้ากันกว่าก็มันผมเก็บภาพได้ประมาณนี้เพราะฉุกละหุกมากเลย
ครับผมก็อยากจะแบ่งปันพี่น้องทุกท่านนะครับผม
ก็เอากล้องติดหน้าอกเนาะประมาณนั้นก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ฉลองเธอคนของฉันอยู่ด้วยกันในความสุข ทำมันนำพาชีวิตใจเราก็เป็นสุขสันต์ ทุกครั้งที่เจอกันหัวเราสนุกสนานสังคมนั้นตลกจริงหัวใจเราพองโต คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอกำลังนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่า คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน รวมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอปั๊มมันนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่า คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมนั้นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ